สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้ว นี่ โดยคลิปนี้นะคะ จะรีวิวต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ก็คือรีวิวชุดนี้ จี บี ที ศูนย์ สาม ขีดหนึ่งนะคะ โดยคลิปที่แล้วเนี่ยแอร์รีวิว Shadow Paladin แล้วก็เกรดสี่ที่มีแถมมาแล้วก็ Clay Elemental ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกคลิปเนี้ยเราจะมารีวิวอีกสอง clan ที่เหลือก็คือ Gold Paladin และคาเงโร่นะคะ เป็นสองอันนี้เลยมา เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า Gold Paladin จะมีอะไรเจ๋งๆกันบ้าง เริ่มที่ใบนี้เลย มังกรทองคำ Spear Cross Dragon นะคะ นี่นี้เป็นเกรดสี่นะคะ ความสามารถ auto Counter Blast สอง เลือกการ์ดที่มีชื่อตัวนี้นะคะ ที่คว่ำอยู่ในช่อง G Zone ของคุณ หนึ่งใบและหงายหน้าการ์ดใบนั้น เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายหน้าบนช่อง G Zone ของคุณมีหนึ่งใบหรือมากกว่า สามารถจ่ายค่า cost นะคะ แล้วก็เปิดดูการ์ดห้าใบบนสุดของกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บนช่อง G Zone ของคุณ จากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard ที่วางอยู่โดยไม่ซ้ำกันนะคะ แล้วก็สลับกองการ์ดเลย โอ้งี้ก็หาพวกได้ง่ายๆเลยนะ ถ้ายิ่งมี G Zone หงายหน้าอยู่เยอะๆก็แบบโห หาได้หลายใบเลย ต่อมา อัศวินทองคำนักล่าผู้รวดเร็ว แคมเบลนะคะ นี่ก็เป็นเกรดสี่อีกใบหนึ่ง auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เปิดดูห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดคุณ และ unit นั้นได้รับพลังบวก สองพัน จนจบ turn โอ้ นี่ก็หาพวกมาตีได้อีกเลยนะ ต่อมา อัศวินแห่งแสงอรุณ กรูกวินนะคะ auto vanguard จี บี สอง Counter Blast หนึ่ง และ Soul Blast หนึ่ง เมื่อเริ่มต้นช่วง guard step ในการต่อสู้ที่ unit นี้ถูกโจมตี ช่วง guard step นะคะ ก็คือช่วงการ์ดนั่นแหละ เมื่อเริ่มต้นการ์ด เมื่อ unit นี้ตีถูกตีนะคะ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเปิดดูการ์ดสี่ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมดนะคะ call ลงช่อง guardian ในสภาพ rest และสลับกองการ์ดคุณอ่าก็คือเปิดสี่ใบนะ แล้วค้นหาการ์ดมาการ์ดได้เลย แล้วก็ auto vanguard นะคะ counter blast หนึ่ง ใน turn ของคุณ เมื่อ G Unit ของคุณทำการ stride สามารถจ่ายค่า cost เพื่อเปิดดูการ์ดสี่ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ดนะคะ แล้วจากนั้น unit นั้นได้รับพลังบวก สองพัน จนจบ turn อ่า ก็หาพวกมาเลย ต่อมา อัศวินผู้มากประสบการณ์ ดันวาโลนะคะ auto vanguard หรือ rear guard จี บี หนึ่ง counter blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ สามารถจ่ายค่า cost นะคะ เพื่อเปิดดูสี่ใบบนสุดของกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดเลย Lofty Head Lion นะคะ auto vanguard จี บี หนึ่ง เมื่อ unit ของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ unit นั้นได้รับพลังบวก สามพัน จนจบ turn แล้วก็ auto นะคะ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost เพื่อเปิดดูสี่ใบบนสุดของกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดู call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดนะคะอ๋อนี่ก็หาได้แล้วก็บวกพลังได้ด้วย ต่อมา อัศวินผู้เคารพกฎโคเทนนะคะ auto rear guard จี บี หนึ่ง เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard unit นี้ได้รับพลังบวก สามพัน จนจบการต่อสู้เลย จอมเวทศักดิ์สิทธิ์พุยส์ auto rear guard นะคะ จี บี หนึ่ง counter blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า unit นี้ถูก boost สามารถจ่ายค่า cost นะคะ เพื่อเปิดดู สาม ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดไม่เกิน หนึ่ง ใบจากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดเลย นี่หาพวกเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ อ่า แล้วตัวนี้เบกันนะคะ auto counter blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้ทำการ intercept สามารถจ่ายค่า cost อ่า ถ้าจ่ายสามารถ call การ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ลงในช่อง guardian ในสภาพ rest นะคะ intercept แล้วก็เรียกพวกมาเรียกพวกมาการ์ดได้เลย Liberator ผู้พูดน้อยเบนนิอุสนะคะ auto rear guard เมื่อ unit ในเมื่อ unit ใบอื่นของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Liberator ในชื่อการ์ด จนจบ turn unit นี้ได้รับพลังบวก สองพัน และได้รับความสามารถ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เลือกหงายการ์ดบน damage zone ของคุณหนึ่งใบ อัศวินแสงอุษา อิอาโกนะคะนี่ก็เกรดสองพลังหนึ่งหมื่นเลยสเลมี่นะคะ auto rear guard จี บี หนึ่ง retire unit นี้ เมื่อเริ่มต้น guard step ของการต่อสู้ที่ vanguard คุณถูกโจมตี ถ้าจำนวน rear guard ใบอื่นของคุณมีสามใบหรือมากกว่า สามารถจ่ายค่า cost เพื่อเปิดดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณสามใบ ค้นหาไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง guardian ในสภาพ rest จากนั้นสลับกองการ์ดคุณ การ์ดกันเหนียวๆกันไปเลย อัศวินแห่งแสแห่งฟ้าสางกอโบดุกนะคะ นี่ก็เป็นทิ้ง stride นั่นเอง ก็คือมีสองความสามารถนะคะ คือแบบเมื่อลงมาแล้วก็แบบหาเกรดสามได้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าเอาไปทำการ stride โดยทิ้งใบเนี้ยก็จะเป็นเกรดสามเลย ก็สามารถแอมไม่อ่านละกัน ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ทุก clan เหมือนกัน Liberator แห่งผีเสื้อคอเดเลียนะคะ Active Rear Guard Counter Blast หนึ่ง และทำและ Retire Unit นี้ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Liberator ในชื่อการ์ด เปิดดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Liberator ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ และนำที่เหลือลงช่อง drop zone ของคุณ อัศวินแห่งเงารุ่งอรุณ คีมาคีมาคุสนะคะ ก็เป็นเกรดหนึ่งพลัง แปดพัน เลย จอมเวทศักดิ์สิทธิ์พิเดลี่นะคะ อันนี้ก็เป็น Perfect Guard นะคะ เป็น Perfect Guard ที่การ์ดได้เฉพาะ vanguard ของเรานะ แล้วก็ถ้ามีตัวมันอยู่ใน drop zone เนี่ย ก็สามารถหงาย damage zone หนึ่งใบเลย Liberator แห่งประกายแสงที่หลงเหลือเบลินุสนะคะ auto จี บี หนึ่ง เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ เลือก unit ใบอื่นของคุณไม่เกินสองใบ และ unit ทั้งหมดที่เลือกนั้นได้รับพลังบวก สองพัน จนจบ turn แอร์เลดไลออนนะคะ เป็น Critical Trigger เลย Gigantech Linker เป็น Stand Trigger นะคะ แล้วก็มีความสามารถ auto rear guard จี บี หนึ่ง นำ unit นี้ไปวางไว้บนใบบนสุดของกองการ์ดคุณ เมื่อ unit ใบอื่นของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ สามารถจ่ายค่า cost แล้วก็สลับกองการ์ดคุณนะคะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ และ unit นั้นได้รับพลังบวก ห้าพัน จนจบ turn Rising Lioness นะคะ เป็นความเป็นตัวเริ่มนั่นเอง มีความสามารถผู้เริ่มต้นด้วย แล้วก็มีความสามารถ auto rear guard จี บี หนึ่ง นำ unit นี้เข้าสู่ soul ของคุณ เมื่อ unit ใบอื่นของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ สามารถจ่ายค่า cost นะคะ ถ้าจ่ายจนจบ turn unit นั้นได้รับพลังบวก ห้าพัน และได้รับความสามารถ auto rear guard counter blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเปิดดู สาม ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดไม่เกิน หนึ่ง ใบจากที่เปิดดูทั้งหมด และ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดนะคะ ค้นหากันรัวๆไปเลย Pharmacy Witch ก็เป็น Heal Trigger นะคะ Pipping Rabbit ก็เป็น Draw Trigger และใบสุดท้าย Liberator ผู้เข้าครอบงำ บาโทลุกนะคะ เป็น Critical Trigger แล้วก็มีความสามารถ auto นำ unit นี้ไปไว้ใต้กองการ์ดคุณ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ สามารถจ่ายค่า cost นะคะ เพื่อเปิดดูสี่ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ ที่มีคำว่าเพลิงสีครามในชื่อการ์ด จากที่เปิดดูทั้งหมด แสดงและนำขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ด อ๋อ นี่ก็ทั้งหมดก็จะเป็นโกพาลาดินนะคะ ที่รีวิวไป ต่อมาจะมาดูอีก clan หนึ่งนะคะ ก็คือคางเงโร่นั่นเอง เริ่มต้นที่ใบนี้เลย อัศวินมังกรเทวะมุสตาฟานะคะ ความสามารถ Active Vanguard หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn Counter Blast หนึ่ง และเลือกการ์ดที่คว่ำอยู่บนช่อง G Zone ของคุณหนึ่งใบ หงายหน้าการ์ดใบนั้น เลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ ตามจำนวนการ์ดที่ชื่อตัวใบนี้นะคะ ที่หงายหน้าอยู่บนช่อง G Zone ของคุณ และจนจบ turn unit ที่เลือกนั้นทั้งหมดได้รับความสามารถ auto vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เลือกหงายหน้า หงายการ์ดบน damage zone ของคุณหนึ่งใบ อืม ได้ทั้ง retire เขาแล้วก็ได้รับความสามารถเพิ่มด้วยนะคะ ต่อมา ฮีโร่อิกซากาดากอนนะคะ auto vanguard จี บี หนึ่ง เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard คู่แข่งสามารถเลือก retire rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ ถ้าคู่แข่งไม่ retire นะคะ จนจบการต่อสู้ unit นี้จะได้รับ critical บวกหนึ่งและได้รับความสามารถ auto vanguard เมื่อเริ่มต้น damage step ของการต่อสู้ที่ unit นี้ทำการโจมตี ถ้าจำนวน guardian ของคู่แข่งมีหนึ่งใบ เลือก retire guardian ของคู่แข่งหนึ่งใบ และได้รับและความสามารถ unit ที่ถูก retire ที่เขียนว่า unit นั้นไม่ถูกฮิตนั้นไร้ผล แล้วก็ auto นะคะ Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก retire rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าของคู่แข่งได้เลยหนึ่งใบ ต่อมา Dragon Knight Soul Hell นะคะ auto vanguard หรือ rear guard จี บี หนึ่ง เมื่อ rear guard ของคู่แข่งในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ตกลง drop zone จากความสามารถของการ์ดคุณ unit นี้ได้รับพลังบวก ห้าพัน จนจบ turn มังกรปีศาจผู้บังผู้บ้าคลั่งฟูกันนะนะคะ auto rear guard จี บี หนึ่ง Counter Blast หนึ่ง และ retire unit นี้ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก retire rear guard ของคู่แข่งไม่เกินสองใบโอ้ retire ได้สองใบเลยนะคะแลกกับใบหนึ่ง Dragon Knight อีมาร์ auto rear guard จี บี หนึ่ง Counter Blast หนึ่งนะคะ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ตกลง drop zone จากความสามารถของการ์ดคุณ สามารถจ่ายค่า cost นะคะ ถ้าจ่ายจนจบ turn unit นี้ได้รับพลังบวก สองพัน และได้รับความสามารถ auto rear guard เมื่อเริ่มต้น damage step ของการต่อสู้ที่ unit นี้ทำการโจมตี ถ้าจำนวน guardian ของคู่แข่งมีหนึ่งใบ เลือก retire guardian ของคู่แข่งหนึ่งใบ และความสามารถของ unit ที่ถูก retire ที่เขียนว่า unit นั้นไม่ถูกฮิตนั้นไร้ผล โอ้ ก็คือ ก็คือเป็นการทำลาย Perfect Guard นั่นเองนะคะ ก็คือคู่แข่งจะไม่สามารถใช้ Perfect Guard ได้เลยนะ มีใบนี้ โวคาโนเกลดากอน auto rear guard จี บี หนึ่ง soul blast หนึ่งนะคะ เมื่อจบ turn ของคุณ ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ rest สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายนำ unit นี้กลับขึ้นมือ โอ้คือ soul blast แล้วก็เอากลับขึ้นมือได้เลย มังกรผนึกกาลิชาร์ด auto rear guard counter blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้ทำการ boost ถ้า vanguard ที่มีคำว่ามังกรผนึกในชื่อการ์ด สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจนจบการต่อสู้ unit ทั้งหมดของคู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ และ unit ที่ถูก boost ได้รับพลังบวก สองพัน ตามจำนวน unit เกรดสองของคู่แข่ง Dragon Knight มาฟดีนะคะ auto rear guard จี บี หนึ่ง เมื่อ unit นี้ boost ให้ vanguard unit ที่ถูก boost ได้รับพลังบวก สี่พัน จนจบการต่อสู้ ก็ boost หมื่นให้ vanguard ง่ายๆเลย Dragon Knight มูนีสนะคะ auto rear guard จี บี หนึ่ง เมื่อ rear guard ของคู่แข่งในแนวตั้งแถวเดียวกันกับ unit นี้ ตกลง drop zone จากความสามารถของการ์ดคุณ จนจบ turn unit นี้ได้รับพลังบวก สองพัน และได้รับความสามารถ auto rear guard เมื่อ unit ที่ถูก unit นี้ boost โจมตี hit vanguard สำเร็จ soul charge สองนะคะ ต่อมามังกรผนึก ทาโลทาโพลีนดาโกคิดนะคะ เป็น Critical Trigger auto นะคะ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณมีคำว่ามังกรผนึกในชื่อการ์ด เลือกหงายการ์ดบน damage zone ของคุณตามจำนวน unit เกรดสองของคู่แข่ง และ Dragon Knight เจนเน็ตนะคะ เป็น Critical Trigger auto rear guard เมื่อ unit นี้เข้าสู่เข้าสู่ soul auto rear guard นำ unit นี้เข้าสู่ soul เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี ถ้า vanguard คุณเป็นการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่า ที่มีคำว่าดาโก Dragonic Blaze Blaster ในชื่อการ์ด สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ และ unit นั้นได้รับพลังบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้เลย อ่า นี่ก็เป็นการรีวิว จี บี ที ศูนย์ สาม ขีดหนึ่งนะคะ โดยแค่โกพาลาดินและคาเงโร่นะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ และสำหรับใครที่อยากได้ไปครอบครองนะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลย ก็คือสามารถสั่งได้ทั้งเป็นแบบเป็นกล่องแบบนี้ซื้อไปได้ทั้งกล่องนะคะ หรือว่าจะอยากได้เป็นแยกแคนก็สั่งซื้อกับทางร้านได้เลยนะคะ ก็คือมีขายทุกแบบเลย ก็สั่งซื้อได้ทางเพจ Vanguard Card Shop นะคะ หรือช่องทางหนึ่งก็คือ vgcardshop dot tepshop dot com ก็เข้าไปซื้อได้เลยนะคะ หรือจะมาที่ร้านก็ได้ ดีโอสยามชั้นสามนะ ก็ถ้ามาถูกมาไม่ถูกยังไง หรือจะปรึกษาจะถามยังไงก็ในเพจได้เลยนะคะ โอเค แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปได้เลยนะคะ โอเค แล้วสำหรับคลิปหน้า แอดจะมารีวิวอีกชุดหนึ่งชแวบชุดนี้นี่เอง จี บี ที ศูนย์ สาม ขีดสองนะคะ เป็นเมไซอาลิงโจ๊กเกอร์นี่เอง ก็ใครที่เป็นสาวกลิงโจ๊กเกอร์นะ ติดตามคลิปหน้าได้เลย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของแอร์แล้วค่ะ ต้องลาไปก่อนแล้ว ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย